ชมมาดูเขาบรรทุกของนี่รถคันเนี้ยนะครับเขาบรรทุกแบบคุ้มค่ามากเลยฮะ คุ้มค่าแบบสูงเกินนะขนส่งเขาอนุญาตหรือเปล่าเนี่ย หรือตำรวจอนุญาตไม่รู้นะหรือตำรวจไม่อนุญาตมันแอบวิ่งเอาเองหรือขนส่งอนุญาต ถ้าผมมีรถนะผมทำแบบนี้มั่งกันท่าทางจะดีนะมันขนได้เยอะนะไม่ต้องซื้อ6ล้อด้วย นะครับไม่ต้องซื้อ6ล้อสบายๆนะครับ เนี่ยเกิดมันเลี้ยวโค้งหรืออะไรมามันจะไปโค่นใส่กันยังไงเนี่ย เนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะประเทศเราดีมากแล้วครับ ไอ้เอื้อกูลนะให้มันวิ่งได้เยอะดีเงี้ยมันก็ได้ขนของเยอะ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่หรอกนะครับแบบนี้มันไม่ได้ เอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่า นะฮะ10 ล้อมันสูงเท่ากับ10 ล้อเลยเนี่ย10 ล้อฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอ้โห นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำยังไงจะได้เข้าใจ ไม่เข้าใจ คันนี้มันยังมันมีเห็นไหมเนี่ยเขายังสูงไม่เท่ากว่าเลยอันนี้ก็น่าจะจดภาษีถูกต้อง นะครับจดภาษีถูกต้อง อย่างนั้นน่ะมันโค่นมาแล้วใส่คนอื่นทำไง อันตรายชัดๆฮะ อันตรายมากนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับใครเข้าใจ เจ้าที่บ้านเมืองที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอำเภอนะมีอำเภอ นะอำเภอด้วยแล้วก็มีป้อมตำรวจเนี่ยไม่มองเลยเหรอ หรือช่างมันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่มองเห็นภาพแล้วเนี่ยคนที่จะเดือดร้อนคือพวกมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ที่ไปใกล้เขาอะเกิดมันไหลโค้งสกายโค้งอะไรของมันก็แล้วแต่ลงมาทับใส่ทำไง ทางหลวงมาฝั่งอันนู้นฮะ ทางหลวงก็ทำไงเอ่ย นะฮะ ทางหลวงเนี่ยเขามีไว้ตรวจตาบนถนนนะ ถนนไหนหนไหนทำผิดกฎหมายจราจรหนไหนผิดนู่นนี่แท้ว่าไม่รู้นะ ก็สวนไปเกี้ย